ยำกูในตะกร้านี่จ้าแกะเรียบร้อยแล้วแดกได้เลยจ้านี่จ้าฝักบัวจ้ากินกับน้ำพริกกินกับหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานครัวตื่นทำทอดเรียบร้อยแล้วจ้านี่ขนาดห้าร้อยกรัมนะจ้าเต็มจานเลย ขนาดห้าร้อยกรัมจุกๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้าแดกทั้งครอบครัวกับกินกับอะไรก็อร่อยกินเล่นก็อร่อยมากสามร้อยกรัมจากเค็มนัวหวานกลมกล่อมสามร้อยกรัมห้าร้อยกรัมน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้ากดในตะกร้าเลยจ้ะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำ ปลาสลิดต้มยำเป็นน้ำพริกแห้งที่เหลือเป็นน้ำพริกเปียกน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทู แล้วก็ปลาสลิดต้มยำอร่อยมากครัวตื่นธรรมหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานนะจ๊ะหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานรีบซื้อนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะหมดตอนนี้เหลือแปดสิบเอ็ดถุงสุดท้ายกดในตะกร้าเลยจ้ะตอนนี้เหลือแปดสิบเอ็ดถุงสุดท้ายกดในตะกร้าเลยจ้ะทุกคนใครจะซื้อหนังสือเล่มหนึ่งซื้อได้ใครจะซื้อย่ามที่เหลืออยู่สามสิบแปดใบซื้อได้สามสิบใบตอนนี้ย่ามไม่มีแล้วนะจ๊ะย่ามเหลือแค่สามสิบใบสุดท้ายจากทั้งหมดห้าร้อยแปดสิบใบตอนนี้ในตะกร้าเหลือสามสิบใบสุดท้ายหนังสือยังมีอยู่น้ำพริกยังมีอยู่หมูทอดแดดเดียวยังมีอยู่รีบซื้อเลยจ้ะกดในตะกร้า อีกอย่างหนึ่งที่กินกับน้ำพริกได้และกินกับหมูทอดได้ดอกบัวกูจะพายไปเก็บดอกบัว ไป นี่ค่าพายเรือกูช่วยกรุณาซื้อของในตะกร้าด้วยจ้ะน้ำพริกกูอร่อยแซ่บมากราคาไม่แพงอร่อยอร่อยมึงจะซื้อแบบสองกระปุกก็ได้หรือจะซื้อแบบหกกระปุกก็ได้จะซื้อกระปุกใหญ่ก็ได้จะซื้อกระปุกเล็กก็ได้แบบกระปุกเล็กจะมีแบบหกกระปุกเป็นแบบแพ็ครสชาติเดียวกันทั้งหมดมึงต้องซื้อกระจายเอาเพราะเป็นแบบแพ็คถ้าไม่อยากได้อยากซื้อแบบกระจายมึงซื้อกระปุกเล็กสองกระปุกกูทำแบบสองกระปุกให้แล้วนะใครที่กินไม่ทัน ไม่ต้องมาบ่นกูนะว่าหัดอยากจะทำกระปุกเล็กกระปุกเล็กทำให้แล้วอยากจะได้กระปุกกินพอดีทำให้แล้วทุกอย่างทำให้แล้วจ้ะ นี่ อันนี้กูอยู่ใน ดอกบัวจ้ะนี่ทุกคน นี่ดอกบัวจ้ะซื้อไป น้ำพริกแล้วแดกกับดอกบัวจ้ะ ดอกบัวอร่อยมากมั้งกูก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ดอกบัวจ้ะทุกคนเอาดอกบัวแดกกับน้ำพริกจ้ะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้ะทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้ะทุกคนเอาดอกบัวจ้ะจุ่มน้ำพริกจ้ะเปิดฝาจุ่มน้ำพริกกินจ้ะแดกกับอร่อยหมอยมากแล้ววิธีการมึงจะกินกับผักกับน้ำพริกอย่างเดียวไม่ได้มึงต้องอะไรจ๊ะหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานจ้ะหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานครัวตื่นธรรมหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานครัวตื่นธรรมจ้ะสั่งเลยกดในตะกร้าได้เลยจ้ะทุกคนอร่อยมากทอดแล้วนะจ๊ะหมูทอดครัวตื่นธรรมทอดแล้วนะจ๊ะไม่ต้องไปทอดแล้วมีสองขนาดให้เลือกสรรเค็มนัวกับหวานกลมกล่อมรสชาติสองรสชาติเค็มนัวหวานกลมกล่อมและที่สำคัญไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม เค็มนัวหวานกลมกล่อมที่สำคัญไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมมีอันนี้ด้วย อะไรวะปลาสลิดกับปลาทู ปลาสลิดกับปลาทู ติ๊กต็อก แจ้งเตือนอะไร อ๋ออ้าวแล้วกูจะต้องทำยังไงกูก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อมันอาจจะแจ้งเตือนพวกมึงเฉยๆหรือเปล่า อาจจะแจ้งเตือนพวกมึงเฉยๆหรือเปล่า นี่ถ้าขนาดกูพายเรือแล้วยังมีปัญหานี่กูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ สงสัยต้องนั่งเฉยๆว่าอ่ะกูไปนั่งเฉยๆแล้วกูจะเฉยๆยังไงเดี๋ยวกูจะเข้าบ้านแล้วเนี่ย หมูทอดหมูทอดรีบซื้อจ้ารีบซื้อหรือกูต้องกระโดดออกจากเรือ หรือกูต้องจะกระโดดออกจากเรือหรือยังไง ไม่พายอ่ะแล้วกูอยู่ในเรือถ้ากูไม่พายกูทำยังไงอ่ะกูว่ากูต้องซื้อเรือเป็ดมาจริงๆกูว่าเรือเป็ดจะช่วยกูได้กูปั่นไปเรื่อยๆกูปั่นไปเรื่อยแล้วกูจะต้องให้คนมาออกเหล็กบนเรือเหล็กบนเรือโลเรือเป็ดกูว่าเรือเป็ดเนี่ยปั่นไม่ต้องมีปัญหาเรื่องไม้พาย กูรำคาญ TikTok พายเรือก็ไม่ได้สันดานรีบซื้อของ รีบซื้อก่อนก่อนมันจะเป้วกู ช่วยซื้อด้วยจากก่อนเป้วเร็วๆหมูทอดกูแดดเดียวพร้อมแดก กดในตะกร้าเร็วเข้าอย่ารีรออย่าช้าที เร็วเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองถุงสุดท้าย นี่จ้าหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าช่วยซื้อก่อนจ้าเดี๋ยวมันเป้กูเร็วรีบซื้อเดี๋ยวกูขายของไม่ได้รีบซื้อจ้าหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานกูทอดแล้วนะกูทอดแล้วทอดให้เรียบร้อยแล้วมึงไปถึงบ้านมึงมึงแกะแดกได้เลยเร็วๆจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าอ๋อกลัวกูบาดเจ็บไม่ต้องกลัวจะอย่าสารแหนชีวิตกูไม่ใช่ชีวิตมึงไม่ต้องมาสารแหนกูไม่ต้องมากลัวกูจ้า เวลามึงกลัวกูอันตรายมึงนั่นแหละอันตรายที่สุดเป้วกูไปถาวรและช่องหนึ่งไอ้สันดานไม่มีอะไรอันตรายกว่ามึงแล้วจ้า มึงอันตรายที่สุดแล้วจะในชีวิตกู ช่องกูเป้วไปช่องนึงแล้วคนตื่นทำมันนะเป้วถาวรก็เพราะมึงอะแหละอันตรายที่สุดก็คือมึงจะไม่ใช่กูไอ้สันดาน ยังมีหน้ามากลัวกูอันตรายอีกนะกลัวกูอันตรายต้อง save ไอ้สันขวาน มา save กูทำหาอะไรคนที่มันอันตรายที่สุดคือมึงจ้า แหม น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูแล้วก็ปลาสลิดต้มยำในตะกร้าช่วยกดด้วยจ้าหมูทอดแดดเดียวพร้อมแดกจ้าทุกคนหมูทอดแดดเดียวพร้อมแดกจะมีในตะกร้ากดเลยหมูทอดแดดเดียวเค็มนัวหวานกลมกล่อมอร่อยมากนะกูจะบอกให้การันตี กล่อมอร่อยมากนะกูจะบอกให้การันตียอด ขายหมดทุกวันอ้าว อ๋อกระตุกเฉยๆกูตกใจเลย กระตุกชั่วขณะหนึ่ง TikTok ค้างเพราะว่าอะไรช็อกกูด่าเมื่อกี้นี้ เอ ไอ กำลังประมวลผลอยู่สรุปว่ากูหรือมัน ที่อันตรายมันก็เลยกระตุกค้างนิดนึงกูก็ตกใจมึงก็ตกใจต่างคนต่างตกใจกูด่าเมื่อกี้ อี เอ ไอ TikTok ช็อต feel เลยจ้า ไปไม่เป็นสรุปว่าระหว่างมึงกับกูใครอันตรายกำลังประมวลผลอยู่ จะได้เป้วถูกคน อย่ามาเป้วกูนะจ๊ะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้ะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้ะทุกคนแล้วก็หมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานจ้ะหมูทอดแดดเดียวช่วยซื้อด้วยจ้ะหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานจ้ะเค็มนัวหวานกลมกล่อมจ้ะทุกคนเค็มนัวหวานกลมกล่อมน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำกดในตะกร้าเลยจ้ะหมูทอดแดดเดียวสามร้อยกรัมห้าร้อยกรัมเค็มนัวหวานกลมกล่อมช่วยซื้อน้ำพริกกูด้วยจ้ะและช่วยซื้อหมูทอดแดดเดียวในตะกร้ากูด้วยจ้ะ กูต้องคอยดูนะว่าหมูมันจะหมดตอนไหนเพราะว่า มัน มันต้องขายให้หมดวันต่อวัน หมูทอดแดดเดียวพร้อมทานครัวตื่นธรรมจ้ะทุกคนอ้าวเร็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 วช่วยอุดหนุนสินค้าด้วยจ้ะเร็วทุกคนเดี๋ยวมันหาว่ากูไอ้นี่อีกเดี๋ยวมันจะเป้วกูเร็วเร็วเร็วจ้ะเร็ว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  หมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานจ้า ใครพิมพ์ว่าหมูมีฮาลาลไหมเป้วถาวร เป้วไปเลยเสียเวลาใครพูดว่าหมู มีฮาลาลไหมอิสลามกินได้ไหมเป้วมันไปเลยไม่ต้องไปสนใจมัน เลวจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้า เอาแค่ปิดกั้นพออย่าไปเป้วมันเลย เนี่ยใช้คำว่าอิสลามทานได้ไหมอย่างเงี้ยนะเป้วไปเลย เป้วปิดกั้นมันอะพูดง่ายๆ อีพวกนี้สันดานเสีย ชอบปลุกปั่นยุยงดูถูกเหยียดหยามศาสนาอื่นไม่ต้องให้มันอยู่จ้ะ เอามันออกไปรำคาญ เอาน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิด ต้มยำในตะกร้าเลยจ้ะทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำในตะกร้าเลยจ้ะห้าน้ำพริกแรกเป็นน้ำพริกเปียกทั้งหมดปลาสลิดต้มยำเท่านั้นที่เป็นน้ำพริกแห้งนะจ๊ะปลาสลิดเท่านั้นที่เป็นปลาสลิดแห้ง แล้วก็หมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานสามร้อยกรัมห้าร้อยกรัมเค็มนัวหวานกลมกล่อม เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบหกถุงสุดท้าย หมูทอดแดดเดียวห้าร้อยกรัม เค็มนัวหวานกลมกล่อมห้าร้อยกรัมอร่อยมากจ้ะ ห้าร้อยกรัมอร่อยมากจ้ะ ถ้ามันขึ้นเตือนแสดงว่ามันเตือนทุกคนแหละกูว่าไม่เป็นไรลองดู เพราะกูไม่รู้กูไม่เคยเจอแบบเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเห็นมันขึ้นเตือนแบบนี้ พระฉันได้จ้า ช่วยซื้อหมูด้วยจ้าหมูทอดแดดเดียวน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้านะจ๊ะทุกคนช่วยซื้อน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าด้วยจ้าน้ำพริกในตะกร้าเลยจ้ะทุกคน แล้วหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำในตะกร้าเลยจ้าและหมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานจ้ะทุกคน หมูทอดทอดแล้วนะจ๊ะหมูทอดทอดแล้วทุกคนสามารถซื้อได้เลยหมูทอดทอดแล้วช่วยซื้อด้วยจ้า ทอดแล้วซื้อเลยจ้ะ หมูทอดแดดเดียวครัวตื่นธรรมจ้ะทุกคน หมูทอดแดดเดียวครัวตื่นธรรมจ้ะทุกคนช่วยซื้อช่วยอุดหนุนด้วยจ้ะ ตอนนี้กำลังพายกลับเข้าบ้านจ้ะมืด เริ่มมืดเดี๋ยวกูมองไม่เห็นทางเข้า เดี๋ยวตัวอะไรพุ่งเหลาออกมาใส่กู เร็วจ้ะทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานจ้ะทุกคน จะทุ่มหนึ่งแล้วกูได้เวลาไปไลฟ์สดตรงนู้น ตรงที่กูอยู่อันนี้กูไลฟ์สดในน้ำ อุดหนุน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 จ้าอุดหนุนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้ะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวกูถึงก่อนกูจะลง น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้ากูจะลงแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกูจะไลฟ์สดต่อ หมูทอดแดดเดียวพร้อมทานทุกคนช่วยซื้อหมูทอดในตะกร้าด้วยจ้าตอนนี้จากตอนแรกเนี่ยหมูทอดเนี่ยสองร้อยหกสิบถุงเนี่ยตอนนี้เหลือแค่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ถุงนะจ๊ะ ตอนนี้หมูทอดเหลือแค่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ถุงหมูทอดนี่คือ signature เลยนะมึงกูจะบอกให้อร่อยมาก เค็มนัวหวานกลมกล่อมสามร้อยกรัมห้าร้อยกรัมช่วยอุดหนุนด้วยจ้าช่องนี้เป็นช่องจริงนะจ๊ะทุกคนฝากติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะเพราะช่องหลักเป้วไปแล้วจากคนตื่นธรรมตอนนี้เหลือช่องคนตื่นธรรมภาคปฏิบัติจ้ะที่ยังอยู่ฝากอุดหนุนด้วยจ้ะทุกคนจ๋าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำ อร่อยมากอร่อยทุกน้ำพริกการันตีความอร่อยได้ยอดขายมากมายมหาศาลจ้ะทุกคนจ๋าและที่สำคัญน้ำพริกกูลงเรือจ้ะวันนี้เพราะกูอยู่ในเรือน้ำพริกกูจึงลงเรือจ้ะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้ะทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดในตะกร้าจ้ะแล้วก็หมูทอดแดดเดียวทอดแล้วนะหมูครัวตื่นธรรมทอดเรียบร้อยแล้วจ้ะมึงไม่ต้องไปทอดเอ้ยมึงไม่ต้องไปทอดแล้วกูทอดเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปเสียเวลาทอด ทอดเรียบร้อยแล้วหน้าที่มึงคือซื้อไปกินอย่างเดียวพอ ซื้อไปกินอย่างเดียวพอไม่ต้องไปทอดอะไรแล้วกูทอดเรียบร้อยแล้วหน้าที่มึงคือแดกจ้ะ ซื้อแล้วแดกจ้ะเอาไปแดกเลยจ้ะรสชาติอร่อยเค็มนัวหวานกลมกล่อม หมูทอดแดดเดียวต้องซื้อก่อนอย่างอื่นนะจ๊ะเพราะอะไรน้ำพริกเนี่ยมันมีเหลือเยอะให้มึงซื้อแต่หมูทอดแดดเดียวมันทอดวันต่อวันมันจะไม่มีให้มึงซื้อทุกวันนะมันจะมีแค่วันต่อวันเท่านั้นหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานช่วยอุดหนุนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าด้วยจ้ะช่วยซื้อหมูทอดแดดเดียวพร้อมทาน ในตะกร้าด้วยจ้ะหมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานจ้ะทุกคนหมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานเค็มนัวหวานกลมกล่อมสามร้อยกรัมห้าร้อยกรัมเค็มนัวหวานกลมกล่อมสามร้อยกรัมห้าร้อยกรัม เค็มนัวหวานกลมกล่อมสามร้อยกรัมห้าร้อยกรัมจ้ะทุกคน เค็มนัวหวานกลมกล่อมสามร้อยกรัมห้าร้อยกรัมจ้ะทุกคน อันนี้กูเข้ามาในบริเวณบ้านแล้ว เค็มนัว หวานกลมกล่อมสามร้อยกรัมห้าร้อยกรัมจ้าทุกคนมึงไม่ต้องไปสนใจ TikTok เตือนสนใจกูก่อนซื้อหมูกูก่อนจ้า ช่องปิวก็ไม่เท่ากับขายหมูหมดจ้าเอาให้หมูหมดก่อนจ้าตอนเนี้ย ไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่น อืม น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้าทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้า หมูทอดจ้าทุกคนช่วยอุดหนุนหมูทอดกูด้วยจ้าช่องจะเป้ก็ช่างมันแต่กูต้องขายของได้ก่อนจ้า เร็วจ้ะทุกคนเร็ว หมูทอดแดดเดียวพร้อมทานจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้าทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าหมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานจ้าทุกคนจ้าหมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานจ้าหมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานครัวตื่นทำอร่อยมากทอดแล้วเค็มนัวหวานกลมกล่อมเค็มนัวหวานกลมกล่อมจ้าเร็วๆน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้านี่ท่าเรือจ้า ท่าเรือคนตื่นธรรมไม่ใช่ท่าเรือวาสุกีนะจ๊ะท่าเรือคนตื่นธรรม ไม่ใช่ท่าเรือท่าพระจันทร์ไม่ใช่ท่าพระจันทร์นะจ๊ะไม่ใช่ท่าพระอาทิตย์นะจ๊ะท่าเรือจ้ะเรือคนตื่นธรรมจ้ะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้ะกินกับดอกบัวก็ได้จ้ะนี่ดอกบัวเอามาฝากจ้ะแดกกับดอกบัวก็ได้จ้ะน้ำพริกจิ้มน้ำน้ำพริกกับดอกบัวจ้ะ หมูทอดแดดเดียวพร้อมทานจ้ะเค็มนัวหวานกลมกล่อมสามร้อยกรัมห้าร้อยกรัมจ้ะเค็มนัวหวานกลมกล่อมสามร้อยกรัมห้าร้อยกรัมช่วยซื้อด้วยจ้ะทอดทุกวันวันต่อวันนะจ๊ะใครอ้าวสะพานกูหายใครจะไม่กินอย่าลืมได้ไปแล้วซื้อ แช่ตู้เย็นไว้ แช่ตู้เย็นไว้ก่อนแต่ถ้าใครซื้อไปแล้วจะกินเลยจะกินเลยจะกินเลย ถ้าจะกินเลย ก็ไม่ต้องแช่จะแกะเลยไม่ต้องทอดกูทอดแล้วนะ ไม่ต้องทอดกูทอดเรียบร้อยแล้วหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานกูทอดเรียบร้อยแล้วจ้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถุงสุดท้ายจ้ะทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาล้าปลาทูปลาสลิดต้มยำกดในตะกร้าเลยน้ำพริกอร่อยนะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาล้าในตะกร้าอร่อยมากนะมึงอร่อยมากการันตียอดขายเป็นแสนกระปุกแล้วนะจ๊ะหมูทอดแดดเดียวกูขายแค่อาทิตย์เดียวหมดเป็นพันถุงแล้วนะจ๊ะ เป็นพันถุงแล้วจ้ะนี่ห้าร้อยกรัมนะจ๊ะเวลามึงเทใส่จานเต็มจานล้นจานแบบนี้เลยสามร้อยกรัมกับห้าร้อยกรัมเค็มนัวกับหวานกลมกล่อม บรรจุสุญญากาศซีลสุญญากาศแบบนี้เลยจ้ะแล้วทุกยี่ห้อเอ้ยทุกถุงมีอย. ทุกถุงมีอย.และน้ำพริกทุกกระปุกมีอย.อยากดูใบอย.กดในตะกร้าเข้าไปดูรายละเอียดดูรูปภาพแนบท้ายมีอย.การันตีทุกออเดอร์น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิด น้ำพริกมีน้ำพริกแห้งน้ำพริกเดียวน้ำพริกแห้งมีน้ำพริกเดียวปลาสลิดต้มยำน้ำพริกปลาสลิดต้มยำเป็นน้ำพริกแห้งน้ำพริกเดียว ที่เหลือเป็นน้ำพริกเปียกทั้งหมดปลาแดงแมงดาปลาย่างปลาล้าปลาทูเป็นน้ำพริกเปียกน้ำพริกปลาสลิดทอด ต้มยำจะเป็นน้ำพริกแห้ง โอเคนะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาล้าตาปลาทูปลาสลิดทอดในตะกร้าเลยจ้ะทุกคนและหมูทอดแดดเดียว น่ากินมากชิ้นใหญ่ชิ้นจุกชิ้นใหญ่ชิ้นจุกชิ้นเลิศชิ้นเลอชิ้นสุดๆชิ้นแบบดีอร่อย อร่อยมากรสชาติดีคือรสชาติถึงถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องหนึ่งร้อยสิบหกถุงสุดท้ายหนึ่งร้อยสิบหกถุงสุดท้ายจ้ะ หนึ่งร้อยสิบหกถุงสุดท้ายจ้ะกดในตะกร้าจ้ะทุกอย่างซื้อจากตะกร้าจ้ะทุกคนทุกอย่างซื้อจากตะกร้าจ้ะกดเลยจ้ะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้ะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้ะ ขอบคุณมากๆเลยจ้าอนุโมทนาด้วยนะจ๊ะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้ะทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาสลิดปลาทู กดในตะกร้าเลยจ้ะทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาสลิดปลาทูปลาสลิดต้มยำนะเป็นน้ำพริกแห้งปลาทูเป็นน้ำพริกเปียกน้ำพริกปลาทูอร่อยมาก น้ำพริกปลาทูอร่อยมาก หมูทอดแดดเดียวครัวตื่นธรรม สามร้อยกรัมห้าร้อยกรัมเค็มนัวหวานกลมกล่อมอร่อยมากทอดแล้วสะดวกสบายดีกับสุขภาพ ดีกับสุขภาพ สุขภาพความอร่อย ดีกับสุขภาพความอร่อยไม่ดีกับสุขภาพกายจ้ะแต่ดีกับสุขภาพใจดีกับสุขภาพลิ้นดีกับความรู้สึกมึงแดกหมูเนี่ยฮีลใจนะจ๊ะ การแดกหมูนี่คือฮีลใจนะจ๊ะกูจะบอกให้ฮีลใจมากๆเลยฮีลใจสุดๆไม่ต้องทอด กูทอดแล้วไม่ต้องทอดจ้ะปลาสลิด ไม่ต้องทอดเอ้ยไม่ใช่ เอ่อหมูทอดแดดเดียวเนี่ยกูทอดแล้วไม่ต้องไปทอดแล้วทอดให้เรียบร้อยแล้ว ทอดให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องเอาไปทอดแล้วจ้ะกูทอดแล้วหน้าที่มึงคือแดก แดกอย่างเดียวแดกเท่านั้น แดกอย่างเดียวจ้าไม่ต้องทอด หมูทอดจ้าตอนนี้ซื้อหมูทอดกูก่อนจ้าสิ่งที่กูต้องการให้มึงซื้อเดี๋ยวนี้ตอนนี้คือหมูทอดจ้า หมูทอดหมูทอดหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานล่ะครัวตื่นทำช่วยซื้อด้วยจ้าหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานครัวตื่นทำช่วยซื้อด้วยจ้าทอดแล้วนะสามร้อยกรัมห้าร้อยกรัมเค็มนัวหวานกลมกล่อม ยังเหลืออีกหนึ่งร้อยหนึ่งถุงสุดท้ายถ้าไม่ลดลงกูไม่กูไม่ขึ้น อันนี้จากสองร้อยหกสิบกว่าถุงนะตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยหนึ่งถุง เหลือหนึ่งร้อยหนึ่งถุง ใครซื้อหนึ่งร้อยหนึ่งถุงนี้คือซื้อให้ลดลงอ่ะกว่านี้ไม่ถึงร้อยอ่ะกูจะลงกูจะขึ้นเรือ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าอ่ะกูคูเลยนะ ถ้ามึงไม่ซื้อกูไม่ขึ้นนะเอาสิ เอาสิ ไม่ซื้อกูไม่ขึ้นเอาสิกูจะนั่งอยู่ตรงนี้อยู่มันแดกกูเอาสิ กูจะดูสิแต่ละคนจะทำยังไง เลวจ้าเลวมากูไม่ขึ้นกูขู่เลยเอาเอาสิ หมูทอดแดดเดียวจ้าซื้อจ้าไม่ซื้อกูไม่ขึ้นจากเรือจ้าหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานครัวตื่นธรรมจ้า ครัวตื่นธรรมจ้าหมูทอดแดดเดียวสามร้อยกรัมห้าร้อยกรัมเค็มนัวหวานกลมกล่อมอยู่ในบรรจุภัณฑ์ซีลอย่างดีจ้าทอดเรียบร้อยแล้วถึงไปปุ๊บแดกได้เลยจ้า แล้วน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาสลิดต้มยำในตะกร้าเลยจ้ะทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาสลิดต้มยำซื้อกดในตะกร้าเลยจ้า ในตะกร้าเลยจ้าหมูทอดแดดเดียวเร็วๆเก้าสิบเจ็ดถุงทำไมลดแค่นั้นกูไม่ขึ้น กูไม่ขึ้นจ้ากูจะเอาตัวกูเองเป็นตัวประกัน กูจะเอาตัวเองตัวตัวนี้แหละประกันไว้ ถ้าไม่ซื้อกูไม่ขึ้นเอาสิมา มึงกับกูใครจะอยู่ใครจะไปมากูไม่ขึ้นเอาสิ กูจะอยู่อย่างนี้แหละ หมูทอดแดดเดียว ช่วยซื้อด้วยจ้าหมูทอดแดดเดียวกดในตะกร้าเลยจ้าทุกคนเค็มนัวหวานกลมกล่อมอร่อยมาก อร่อยมากจ้าเค็มนัวหวานกลมกล่อมอร่อยแบบฉุดไม่อยู่ฉุดกระชากลากถูความอร่อยไม่มีที่ไหนอีกแล้วจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูและ ปลาสลิดต้มยำหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานในตะกร้ากูดูสิ เก้าสิบเอ็ดถุงสุดท้ายใช้ได้ กูขึ้นก็ได้ อ่ะกูได้เวลาขึ้นจากเรือ กูขึ้นก่อนนะ กดจ้าอย่าลืมกด ถ้าไม่กดเดี๋ยวกูลงมาใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวกูลงมาใหม่นะ จะกดหรือไม่กด กดในตะกร้าจ้าจะกดหรือไม่กดไม่กดกูไม่ขึ้นถ้ากูขึ้นแล้วกูลงมาใหม่ได้นะ คิดดีๆนะ ซื้อด้วยจ้า โอ้ย ปวดหลัง เร็วกูขึ้นครึ่งเดียว ขากูยังอยู่ในเรือกูขึ้นครึ่งเดียว เร็วๆจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้า เอ้ยทำไมมันขึ้นเป็นฝ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้าเร็วๆน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าเลยจ้ากูขึ้นครึ่งเดียวหมูทอดแดดเดียวกูกี่ถุงแล้ว ถ้าไม่ลดลงจากเก้าสิบ กูไม่ไปกูไม่ขึ้นกูจะคาอยู่อย่างนี้แหละ นี่ เร็วๆแปดสิบหกถุงสุดท้ายหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานแปดสิบหกถุงสุดท้าย กดซื้อเลยเร็วๆน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาสลิดต้มยำซื้อกดในตะกร้าเลยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาสลิดต้มยำ น้ำพริกกูอร่อยมากหมูทอดแดดเดียวก็อร่อยมากเนี่ยกูเงยเงยงงงงงงเดี๋ยวกูว่าหัวกูทิ่มเรือกูคว่ำ กูรับประกันได้เลยเค็มนัวหวานกลมกล่อมจากน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำหมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานครัวตื่นทำในตะกร้าจ้า กูดูสิไปถึงไหนแล้ว กดจ้าซื้อจ้าเร็วๆไม่งั้นกูไม่ไปเอาสิ เจ็ดสิบหก พอใจดีไหมนะ พอใจดีไหมนะ ขึ้นดีไหมนะ พอใจหรือเปล่าเอ่ย กดสิทุกคนกดจ้ากด ไม่กดไม่ไปจ้า เร็วๆจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดทอดเอ้ยปลาสลิดต้มยำหมูทอดแดดเดียวพร้อมทาน นี่เค็มนัวหวานกลมกล่อมซีสูงสุญญากาศอย่างนี้เลยไม่ต้องทอดทอดแล้วทอดเรียบร้อยแล้วน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำหมูทอดแดดเดียวครัวตื่นทำพร้อมทานเค็มนัวหวานกลมกล่อมสามร้อยกรัมห้าร้อยกรัมสามร้อยกรัมห้าร้อยกรัมเค็มนัวหวานกลมกล่อมหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานอร่อยมากทอดเรียบร้อยแล้วถึงบ้านแกะใส่จานกินได้เลยไม่ต้องไปทอดอะไรแล้วอร่อยมาก เร็วๆ พอละเหนื่อย ระหว่างนี้ทุกคนช่วยกดในตะกร้าด้วยนะจ๊ะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าจ้ะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าจ้ะทุกคน น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้ะทุกคน หมูทอดแดดเดียวพร้อมทานในตะกร้าเลยจ้ะทุกคนหมูทอดแดดเดียวในตะกร้าเลยจ้ะทุกคนเค็มนัวหวานกลมกล่อมสามร้อยกรัมห้าร้อยกรัมเค็มนัวหวานกลมกล่อมสามร้อยกรัมห้าร้อยกรัมอร่อยมาก หมูทอดแดดเดียวอย่างนี้เลยจ้ะจุกๆแบบนี้เลยจ้ะหมูนุ่มมากไม่ใช่เหนียวมากจ้ะ หมูนุ่มมากจะไม่ใช่เหนียวมากนุ่มมากอร่อยมากหวานกลมกล่อมเค็มนัวอร่อยมากซื้อไปแดกใจสันดาน ให้กูมารออยู่ได้ตรงเรือเนี่ยไม่ได้ไปสักทีหนึ่ง น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าซื้อเร็วๆกดกูเก็บของก่อน เค็มนัวหวานกลมกล่อม เร็วจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าตรงไหนตรงตะกร้าจ้าตรงหน้าผากกูมั้ง ไอ้สันดานกูก็พูดอยู่ว่าตะกร้ามันแหกตาดูหรือไง มึงจะจิ้มตรงหน้าผากกูมั้ง กูขายของอ่ะใน TikTok มันก็ต้องกดในตะกร้าสิตรงไหนอะไรล่ะ กูรีวิวหมูแล้วกูหิวทุกทีกูต้องมาพึ่งอะโวคาโดปั่น สันดาน